بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ในครั้งที่แล้วนะครับเราก็ จบไปในเรื่องของ ว่าถ้าหากว่า มีบรรดาผู้ชายที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกทุกคนเนี่ยมารวมกันอยู่ในกองมรดกเนี่ยจะมีใครบ้างนะจะมีใครบ้างที่สามารถที่จะได้รับมรดกนะครับจากผู้ที่เสียชีวิตไป นะก็มีพ่อนะครับ ก็คือพ่อของผู้ที่เสียชีวิต มีสามีของผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็มีลูกชายนะครับมีลูกชายของผู้ที่เสียชีวิตไป นะก็มีแค่สามคนนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะถูกกันนะครับถูกกันสิทธิ์จากคนที่ได้รับมรดกเนี่ยนะครับบางส่วนก็ถูกกันสิทธิ์จากพ่อนะครับบางส่วนก็ถูกกันสิทธิ์เนี่ยจากลูกชายของผู้ที่ตายนะแล้วก็ถูกกันสิทธิ์จากสามีของผู้ที่ตายนะครับ มาในวันนี้เนี่ยเราก็จะมา ต่อกันนะครับมาต่อกันว่าถ้าเป็นผู้หญิงล่ะถ้าเป็นผู้หญิงที่ ทุกคนเลยเนี่ยผู้หญิงที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับมรดกเนี่ยนะครับ ถ้ามารวมกันอยู่ในกองมรดกเนี่ยจะมีใครนะครับจะมีใครบ้างที่จะสามารถได้รับมรดกของผู้ที่ตายนะครับ ในหน้าที่สิบเก้านะ ในหน้าที่สิบเก้าสุอาน นะครับอีกสุอานหนึ่งสุอานที่สอง สุอานนะครับสุอานอิซาอิซาตมะอะตินวาริซาตุฟะฮัลยะริสนะกุลลุฮุนนะ อิซาเมื่ออิจตมะอัตได้มารวมกัน นะฟาอินอันวาริซาตเมื่อบรรดาทายาทผู้หญิงวาริซาตทายาทผู้หญิง เมื่อทายาทผู้หญิงเนี่ยได้มารวมกัน ฟะฮัลยะริสนะกุลลูฮุนนะ ว่าดังนั้นฮัลใช่หรือไม่ ยาริสนะพวกนางเนี่ยจะได้รับมรดกกุลลูฮุนนะทั้งหมดเลย ใช่หรือเปล่าว่าพวกนางทั้งหมดเลยเนี่ยจะได้รับมรดก ครับทั้งหมดเลยที่มีสิทธิ์ได้รับมรดกมารวมกันอยู่ในกองมรดกนะจะรับมรดกจากผู้ที่ตายเนี่ย ทุกคนเลยหรือเปล่านะยะวาตอบ ลาตาริสุมินฮุนนะอิลลาคอมซุน ล่าไม่แต่ริสุนางนะครับนางทั้งหมดเนี่ย บรรดาผู้ที่ได้รับมรดกจากผู้หญิงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะไม่ได้รับมรดกมินฮุนนะจากพวกนาง จากพวกนางทั้งหมดเลย นะครับอิลลาเว้นแต่คอมซุนห้าคนเท่านั้น นะจะมีเพียงห้าคนเท่านั้นนะจะมีเพียงห้าคนเท่านั้นจากบรรดาผู้หญิงเนี่ยบรรดาทายาทผู้หญิงที่จะได้รับมรดกเนี่ย ถ้ามารวมกันทุกคนเลยมีแค่ห้าคนเองนะครับมีแค่ห้าคนที่จะได้รับมรดกนั่นก็คืออัลอุมมุแม่ แม่ของผู้ที่เสียชีวิต วัซซาวจุอ่าวัซซาวญะตุวัซซาวญะก็คือภรรยาของผู้ที่เสียชีวิต วัลบินตุแล้วก็ลูกสาว ลูกสาวของผู้ที่เสียชีวิต วะบินตุลอิบนี วะบินตุลอิบนีแล้วก็หลานสาวหลานสาวตรงนี้หมายถึงลูกสาวของลูกชายของผู้ที่เสียชีวิตนะครับ นะไม่ใช่ว่าหลานสาวทุกคนนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าลูกสาวของลูกสาวเนี่ยจะมีสิทธิ์แต่ว่าที่มีสิทธิ์เนี่ยก็คือลูกสาวของลูกชายเท่านั้นนะครับลูกสาวของลูกสาวเนี่ยไม่สามารถที่จะได้รับมรดก นะต้องเป็นลูกสาวของลูกชายของผู้ที่ตายเท่านั้นนะครับ วัลอุคตุ วัลอุคตุชชะกีกอตุ ก็คือพี่น้องสาวเนี่ยนะครับพี่สาวน้องสาวแท้ๆของผู้ที่ตายชะกีก็คือพ่อเดียวกันแม่เดียวกัน เป็นพี่สาวนะครับพี่สาวหรือว่าน้องสาว ไม่ว่าจะเป็นพี่สาวหรือว่าน้องสาวของผู้ที่ตายเนี่ยที่เป็นพ่อแม่เดียวกันกับผู้ที่ตายนะครับก็ สามารถที่จะได้รับมรดกด้วยนะ เวลาที่มาทั้งหมดเลยผู้หญิงทั้งหมดเลยมารวมกันอยู่ในกองมรดก ก็มีแค่นี้แหละนะครับมีแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีแค่ห้าคน นะมีแค่ห้าคนเท่านั้น วัลบากียะตุ ส่วนที่เหลือล่ะคนอื่นๆที่เหลือเนี่ย ที่เหลือจากผู้หญิงเนี่ยเป็นไงครับมะฮยูบะตุน ถูกกัน ถูกกันหรือว่าถูกห้าม ถูกห้ามจากกองมรดกก็คือไม่มีสิทธิที่จะ กินทรัพย์สินมรดกของผู้ที่ตายนะครับถูกกันด้วยกับใครล่ะบิลอุมมิ ด้วยกับที่ว่าในกองมรดกเนี่ยมีแม่อยู่ มีแม่หรือว่ามีเอาบิลบินติหรือว่าด้วยกับมีลูกสาวอยู่ในกองมรดกนะครับ เอาบิลอุคติชะกีกอติหรือว่าด้วยกับการที่มีพี่สาวน้องสาวของผู้ที่ตายเนี่ยอัชชะกีก็ที่เป็นพ่อแม่เดียวกัน นะ ก็คือเนี่ยแหละโดนบรรดาคนเหล่านี้กินนะไม่ว่าบรรดาคนเหล่านี้กันสิทธิ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่เป็นลูกสาว หรือว่าเป็นพี่น้องสาวแท้ๆนะครับของผู้ที่ตาย ส่วนเรื่องว่าใครเนี่ยจะถูกกันบ้างนะครับใครเนี่ยมีสิทธิในการกันใครบ้างก็รายละเอียดเนี่ยจะอยู่ในข้างหน้านะครับจะอยู่ในเล่มอื่น ว่าใครเนี่ย ถูกกันสิทธิ์ถูกกันสิทธิ์เพราะอะไรนะครับถูกกันสิทธิ์เนี่ยมีสาเหตุอะไรบ้างนะครับก็ อาจจะเป็นในเล่มถัดไปนะครับ อันนี้ก็รู้แบบคร่าวๆก่อนว่าในเรื่องมรดกเนี่ยมันมีการกันสิทธิ์กันด้วยนะ มันมีการได้รับส่วนที่เหลือนะมันมีการได้รับอัศบะบินัฟซีอัศบะบินกอยรีหรือว่าอัศบะมะอันกอยรีนะมันมีประเภทต่างๆให้เราเนี่ยปูพื้นฐาน ทำความรู้จักกับเรื่องของมรดกไปก่อนว่ามันมีอะไรบ้างครับด้วยการเรียนรู้จากตัวอย่างที่มามุซอนนิฟเขายกมานะครับ นะเราก็เรียนปูพื้นฐานไปและพอไปถึงเล่มที่สองเนี่ย เราก็จะเริ่มที่จะเชี่ยวชาญขึ้นมาในเรื่องของการแบ่งมรดกนะครับอินชาอัลลอฮ์ นะมีใครบ้างมีอุ้ม อุ้มก็คือแม่นะ มีแม่ของผู้ที่ตายมีซาวญะห์ภรรยาของผู้ที่ตายมีบินนะมีบิน ลูกสาวของผู้ที่ตายบินตุลอิบนีหลานสาวนะครับหลานสาวคือลูกสาวของลูกชาย ลูกชายของผู้ที่ตาย อุคตุนชะกีกอนะอุคตุนใช้ตัวย่อว่ากอ ตามารบูตอนะอุคตุนกอนะก็คือพี่สาวน้องสาวแท้ๆของผู้ที่ตายนั่นเอง อุ้มได้เท่าไหร่ได้หนึ่งส่วนหก นะเราก็ดูไปก่อนนะครับดูไปก่อนอุ้มได้หนึ่งส่วนหกส่วนเงื่อนไขหรือว่าสาเหตุที่อุ้มได้หนึ่งส่วนหกอ่าก็เช่นเดียวกันนะครับอาจจะอยู่ในเล่มถัดไป อุ้มได้หนึ่งส่วนหกซาวญะห์ได้หนึ่งส่วนแปด นะครับบินได้หนึ่งส่วนสอง บินตุลอิบนี บินตุลอิบนีหลานสาวได้หนึ่งส่วนหกส่วนอุคตุชะกีก็ได้อัศบะ นะตรงนี้เนี่ยเราผ่านกันมาแล้วนะอุคตุชะกีก็เนี่ยเป็นอัศบะประเภทไหน ก็คืออะไรครับอัศบะมาอันกอยรีนั่นเองนะมีขีดอยู่นะครับมีเขียนไว้อยู่ในจากคาบที่แล้ว ก็คือเป็นอัศบะมาอันกอยรี เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีหลานสาวแล้วก็ลูกสาวด้วยนะครับอัศบะมาอันกอยรีเนี่ยคืออะไรย้อนกลับไปดูก็คือพี่สาวน้องสาวแท้ๆของผู้ที่ตายหรือว่าพี่สาวน้องสาวร่วมพ่อกับผู้ที่ตายเนี่ยถ้าหากว่าในกองมรดกเนี่ยมีอยู่ร่วมกับเขาเนี่ยมีลูกสาวหรือว่าลูกสาวของลูกชายหรือว่าลูกสาวของลูกชายลูกชายลูกชายเนี่ยลงไปเรื่อยๆนะถ้าหากว่ามีอยู่ในกองมรดกแบบนี้แล้วเนี่ยดังนั้นผู้ที่เป็นพี่น้องสาวแท้ๆของผู้ที่ตายหรือว่าพี่น้องสาวร่วมพ่อของผู้ที่ตายเนี่ยเขาก็จะได้รับอัศบะทันที แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีพวกนี้ล่ะ ไม่มีลูกสาวหรือว่าหลานสาวเนี่ย เขาก็ได้ ก็คือหนึ่งส่วนสองนะครับถ้าอยู่คนเดียวนะครับ ก็คือจะมีเงื่อนไขแหละว่าเขาจะได้เท่าไหร่บ้างก็คือเขาสามารถที่จะได้หนึ่งส่วนสอง สองส่วนสามหรือว่าหนึ่งส่วนหกนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยก็คือกินอัลซอบะห์ไปกินอัลซอบะห์ไปเพราะว่ามีลูกสาวกับหลานสาวอยู่นะครับ มาดูการหาอัลซอนมัสอะละห์บ้าง อัลซอนมัสอะละห์ ครั้งที่แล้วเนี่ยมันง่ายใช่ไหมครับในโจทย์นี้นะมันง่ายเพราะว่ามันมีแค่สองเลข นะมันมีแค่สองเลขแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมีหนึ่ง สอง สามมีสี่อันเลยนะมีสี่อันแล้วเราจะหาอัลซอนมัสอะละห์อย่างไรล่ะ วิธีการแบบนี้เนี่ยเราก็จะต้อง ทำทีละคู่นะทำทีละคู่ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราให้เรียงลำดับแบบไหนครับ นะนี่เรียงลำดับจากบนมาล่างเนี่ยนะครับ ดูอะไรก่อนดูว่ามีตะมาซุนไหมนะดูว่ามีตะมาซุนหรือเปล่า แล้วก็ถ้าไม่มีดูว่ามีตะดาคุนหรือเปล่า ลองลงมามีตะวาฟุกหรือเปล่านะสุดท้ายก็เป็นตะบายุนไป นะเราลองมาดูครับจับทีละคู่นะจับทีละสองทีละสอง อะไรจับคู่อะไรได้นะเราก็ดูว่าคู่ไหนตะมาซุนกัน นะมีแน่นอนนะมีตรงไหนครับหนึ่งส่วนหก กับหนึ่งส่วนหก นะจับมาอันหนึ่งนะหนึ่งส่วนหกจับมาอันหนึ่งก็เป็น ตะมาซุนครับตะมาซุนทำอย่างไรวิธีการเอาอัลซอนมัสลาจากตะมาซุนก็คือเอาเลขนั้นมาเลยนะ ตรงนี้ก็เอาเลขหกมานะครับมีเลขหกแล้ว ดูตรงไหนมีตะดาคุนบ้าง ตะดาคุน ตรงนี้มีหกแล้วนะครับหก หกเอาไปจับกับอะไรอีกที อ่าหก หกตะดาคุนกับหนึ่งส่วนสองนะ แล้วก็เอาหนึ่งส่วนหกมาจับคู่กับหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนหกกับหนึ่งส่วนสองนะหนึ่งส่วนหกกับหนึ่งส่วนสองเป็นตะดาคุนกัน นะเพราะว่าสองบวกสองบวกสอง สามครั้งนะครับก็ได้บวกกันสองบวกสองบวกหนึ่งที่บวกอีกหนึ่งที่ก็เป็นหกนะครับก็คือสองคูณสามนะสองคูณสามเป็นหกนะครับก็คือลงตัวพอดี ถ้าเป็นตะดาคุณแล้วเนี่ยวิธีการเอาอัลซอนมัสอาลามาก็เอาหกตั้งนะครับดังนั้นหกกับหกจบไปเป็นตะมาซุนได้หนึ่งส่วนหกก็มาอันนึงละหนึ่งส่วนหกกับหนึ่งส่วนสองก็เป็น อะไรครับเป็นตะดาคุณอ่าหนึ่งส่วนหกแรกนะเป็นตะมาซุนได้มาได้มาก็เป็นหนึ่งส่วนหก แล้วก็เอาหนึ่งส่วนหกมากับหนึ่งส่วนสองอีกนะครับหนึ่งส่วนหกมากับหนึ่งส่วนสองก็เป็นตะดาคุณก็อะไรครับเอาเลขมากเลยเพราะว่าวิธีการหาซอนมัสอาลาจากตัวที่เป็นตะดาคุณกันก็คือเอาเลขมากเนี่ยตั้งนะครับเอาเลขมากตั้ง ก็เป็นหนึ่งส่วนหกเหมือนกันนะตรงนี้ก็จบไปนะครับหนึ่งส่วนหกนี้จบไปหนึ่งส่วนหกนี้จบไปหนึ่งส่วนสองจบไปดังนั้นสุดท้ายก็เหลือ หนึ่งส่วนหกกับหนึ่งส่วนแปดก็เป็นอะไรกันครับเป็นตะวาฟุกกันนั่นเอง นะหกกับแปด ไม่ต้องเขียนหนึ่งส่วนแล้วนะเอาแค่หกกับแปด หกกับแปดเป็น ตะวาฟุกกันนั่นก็คือมีตัวร่วมนะครับมีตัวร่วมที่มีค่ามากที่สุด ตัวร่วมที่มีค่ามากที่สุดคือเลขอะไรอ่าสอง นะครับสองใช่ไหมก็ลองเอาสองดูสองหารสี่ได้แปดนะครับ อ่าสองหารหกก็ได้แล้วครับสอง สาม หกนั่นเองเป็นเลขสามล่ะได้ไหมเลขสามไม่ได้เพราะว่าหารหกลงตัวแค่ตัวเดียว หารแปดไม่ได้นะครับสี่ก็ไม่ได้เพราะว่าสี่หารแปดลงตัวแค่อันเดียวแต่ว่าหารหกไม่ลงตัว ห้าก็ไม่ได้นะหกก็ไม่ได้เจ็ดไม่ได้แปดไม่ได้นะครับแสดงว่าตัวที่หารตัวหารร่วมเนี่ยที่มีค่ามากที่สุดนั่นก็คือเลขสองนั่นเอง นะครับ เอาเลขสองนะไปหารตัวหนึ่งนะครับเอาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับเลขสองหารหกก็ได้นะหกหารสองเป็นเท่าไหร่ครับสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก นะได้สาม นะได้สามนะครับได้สาม สองหารหก ได้สาม เอาสาม ไปคูณแปดเป็นยี่สิบสี่ นะเป็นยี่สิบสี่ก็เอายี่สิบสี่ไปตั้งเป็นอัลซอนมัสอาละ นะหรือใครอยากจะคูณตัวไหนอ่าใครอยากจะหารเอาแปดหารสองก็ได้แปดหารสองได้เท่าไหร่ แปดหารสองได้สี่เอาสี่ไปคูณหกเห็นไหมครับมีค่าเท่ากันเลยเป็นยี่สิบสี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ ได้เหมือนกัน มีหลายวิธีการนะก็คือเราพยายามมองให้เป็นคู่ๆนะมองพยายามมองให้เป็นทีละคู่ทีละคู่ไปนะครับ คู่คู่ไหนที่สามารถตะมาซุนกันได้นะครับก็เอามาก่อนคู่ไหนที่เป็นตะดาคุนเป็นตะวาฟุกเป็นตะบายุนเราพยายามมองคู่ให้ออกนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยเราเอาหนึ่งส่วนหกกับหนึ่งส่วนหกมาอยู่รวมกันก่อนนะครับเราก็ดึงมาได้เลขหกแล้วเราก็เอาหกเนี่ยไปจับคู่กับสองอีกทีนะเราเอาหกไปจับคู่กับสองอีกทีก็เป็นตะดาคุนกันนะก็คือได้หกนั่นแหละแล้วก็เอาหกมาตะวาฟุกกับเลขแปดนะครับ หรือว่า เราจะเอาคือมันจะมองได้แบบไหนก็ได้ครับใครจะเอาอันไหนมาคู่กับอันไหนมันได้ทั้งนั้นนะครับแต่ว่าเราเนี่ยพยายามทำให้มันง่ายที่สุดหรือว่าอีกวิธีหนึ่งนะครับอีกอีกการมองรูปแบบหนึ่ง การมองอีกรูปแบบหนึ่งหกกับหก หกกับหกตัวนี้นะครับก็เป็นตะมาซุนใช่ไหมครับเป็นตะมาซุนเราก็เอาหกมาตั้งก่อน หรือว่าใครจะเอา อ่าเมื่อกี้เนี่ยที่ทำไปเนี่ยเอาหกมาคู่กับสองต่ออ่าหรือว่าใครจะเอา เอาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็เอาแปดกับสองก็ได้แปดกับสองเป็นอะไรครับ แปดกับสอง รูปนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับแปดกับสองเป็น ตะดาคุณตะดาคุณก็วิธีการของมันก็เอาอะไรครับเอาเลขมากตั้ง ก็ได้แปดแบบนี้ก็หาหกกับแปดเหมือนกันนะครับ คือผลลัพธ์เนี่ยมันได้เหมือนกันหมดแค่ว่าเราเนี่ยจะมองเห็นอันไหนที่มันเป็นคู่กันก่อนนะครับจะมองเห็นอันไหนที่มันสามารถจับคู่กันได้ก่อน อ่ามันสามารถทำได้ทุกวิถีทางเลยนะครับ มีทางไหนที่จะ จับคู่ได้เนี่ยก็จับกันไปก่อนนะครับ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ยที่สำคัญก็คือเราพยายามเรียงนะครับเรียงจากตะมาซุนมาลองลองลงมาเป็นตะดาคุนลองมาเป็นตะวาฟุกแล้วก็ตะบายุนก็คือเอาเป็นลำดับสุดท้ายไปเลยนะครับ อ่าพอได้อัซอนมัสอะละปุ๊บอัซอนมัสอะละเป็นยี่สิบสี่ อ่าได้อัซอนมัสอะละมาครับก็เอามาหาครับมาหามาหาว่า อ่าได้เท่าไหร่จาก อ่าส่วนที่เขาเนี่ยได้รับนะครับยี่สิบสี่จากหนึ่งส่วนหกครับหนึ่งส่วนหกของยี่สิบสี่เป็นเท่าไหร่ก็เอายี่สิบสี่เนี่ยมาหารหกนะครับยี่สิบสี่หารหกก็เป็นหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ได้ยี่สิบสี่ นะแปด หนึ่งส่วนแปดกับยี่สิบสี่เป็นเท่าไหร่แปด สาม ยี่สิบสี่ นะแสดงว่าอุ้มได้ไปสี่จากยี่สิบสี่เซายะได้ไปสามจากยี่สิบสี่ส่วนบินนะบินหนึ่งส่วนสองของยี่สิบสี่เป็นเท่าไหร่ก็เป็นสิบสองนั่นเองนะครับ ยี่สิบสี่หารสองเหลือสิบสองลูกสาวของผู้ที่ตายนะเอาไปสิบสองส่วนจากที่แบ่งเป็นยี่สิบสี่ส่วน บินตุนอิบนี่ ลูกสาวของลูกชายผู้ที่ตายเอาไปเท่าไหร่เอาไปสี่นะครับเพราะว่าอะไรครับหนึ่งส่วนหกของยี่สิบสี่ก็เป็นสี่นั่นเองหก สี่ ยี่สิบสี่ เอามาบวกกันนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นอัศบะนะครับเป็นอัศบะอัศบะหมายความว่าอะไรหมายความว่าเอาพวกนี้เนี่ยนะเอาพวกนี้เนี่ยมารวมกันเอาพวกนี้เนี่ยมารวมกันนะครับเหลือเท่าไหร่นะครับรวมกันแล้วก็เอายี่สิบสี่เนี่ยลบเหลือเท่าไหร่ก็คืออัศบะนั่นเอง นะ สี่บวกสามเป็นเจ็ด สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสิบสองเป็น เป็นเท่าไหร่ครับสี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสิบสองเนี่ยเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกกับอีกสี่ก็เป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่มาลบยี่สิบสามก็เหลือหนึ่งนะครับหนึ่งก็เป็นอัศบะนะ ดังนั้นอัศบะเนี่ยนะครับเป็นเป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสี่ยงอะไรล่ะกลุ่มเสี่ยงที่จะไม่ได้รับมรดกเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าหากว่าสมมุติพวกนี้เนี่ย พวกนี้เนี่ยบวกกันนะครับบวกกันจนเท่ากับอัซอนมัสอะละนะครับสมมุติว่าเป็นยี่สิบสี่นะบวกกันเท่ากับยี่สิบสี่ดังนั้นเนี่ย คนที่ได้รับอัศบะเนี่ยก็เป็นศูนย์ไปเลยนะครับเป็นศูนย์ก็คืออดได้นะก็คือเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือบางทีก็อาจจะเป็นกลุ่มที่โชคดีมากเพราะว่าอะไรเพราะบางทีเนี่ยอัศบะเนี่ยเหลือเยอะมากๆเลยนะครับบางทีมันอัศบะเนี่ยได้มากกว่าบุคคลที่ได้ฟัรดูไปซะอีกนะ ก็คือบางทีเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงบางทีอาจจะเป็นกลุ่มที่โชคดีมากๆนะ อันนี้ก็จบไปนะครับจบไปจากในตารางเราก็มาดูเตาดีฮุนกันบ้างนะครับเพื่อจะเข้าใจยิ่งขึ้นไปอีกนะครับก็คือเป็นการอธิบายตรงในตารางที่อธิบายไปสักครู่นั่นแหละนะเตาดีฮุน อธิบายอธิบายในซูเราะตุลมัสอะละห์ในรูปมัสอะละห์ตรงนี้นะครับ ที่อธิบายกันไปสักครู่นี้ อ่าฟัลอุมมุข้อที่หนึ่งฟัลอุมมุฟารดุฮาฟารดุฮัสซุลุสุมะอัลบินติฟะละฮาอัรบะอะตุนมินอัรบะอะวะอิชรีน ฟัลอุมอุมเนี่ย แม่ของผู้ที่ตาย ฟารดูฮา ส่วนที่ได้ฟารดูของนางของแม่เนี่ยนะครับก็เป็นอัสซุดุส ก็เป็นหนึ่งส่วนหกไป มาอันบินตีพร้อมกับลูกสาว นะเพราะว่ามีลูกสาวนะครับในกองมรดกเนี่ยมีลูกสาวของผู้ที่ตายอยู่ด้วยทำให้แม่เนี่ยได้รับ หนึ่งส่วนหก ฟาลาฮาดังนั้นสำหรับนางเนี่ยนางจะได้อัรบะอะตุนมินอัรบะอะตุนวะอิชรีน นางก็จะได้ไป สี่ส่วนจากยี่สิบสี่นะครับ ก็คือเอาทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยนะเอาทรัพย์สินทั้งหมดเลยนะครับของผู้ที่ตายเนี่ยมาแบ่งเป็นยี่สิบสี่กองนะครับเป็นยี่สิบสี่กอง นะกองละเท่าๆกันยี่สิบสี่กอง นะแม่ก็เอาไปสี่กองนะกอบโกยไปเลยกอบโกยไปเลยสี่กอง ต่อมา เซายะจะเอาไปกี่กองฟัซเซายะตู ภรรยาของผู้ที่ตาย ฟารดูฮา ฟารดูของนาง ฟารดูของนางส่วนที่ได้ของนางเนี่ยก็คืออัสซูมุนุ หนึ่งส่วนแปด ฟารดูของนางหนึ่งส่วนแปดนะครับตรงนี้หนึ่งส่วนแปด มาอันบินตี พร้อมกับลูกสาวมีลูกสาวเพราะว่าผู้ตายเนี่ยมีลูกสาวหลงเหลืออยู่ในกองมรดก ซายะภรรยาเนี่ยจึงได้ไปหนึ่งส่วนแปด ฟาลาฮา ฟาลาฮาดังนั้นสำหรับนางเนี่ยฟาลิซายะนะครับภรรยาของผู้ที่ตายก็จะได้ไปซาลาสตุนก็เอาไปสามกองนะครับสามกองจากเอาซอนมัสอาละเท่าไหร่ครับมินอัรบะวะอิชรีนก็คือจากยี่สิบสี่นะจาก มรดกที่แบ่งเป็นยี่สิบสี่กองเท่าๆกันครับแบ่งเป็นยี่สิบสี่กองเท่าๆกัน แม่เอาไปสี่กองภรรยาเอาไปอีกสามกองนะ ต่อมาลูกสาวล่ะ อันบินตุข้อที่สามอันบินตุฟารดูฮาอันนิสฟุ ลูกสาวของผู้ที่ตายฟารดูฮา ส่วนที่ได้ฟารดูของนาง เป็นเท่าไหร่เป็นอันนิสฟุก็คือครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสอง นะเอาไปละหนึ่งส่วนสองลินวาฮิดะตีเพราะว่านางเนี่ยมีคนเดียวนะมีอยู่คนเดียวนะครับเพราะว่าลูกสาวเนี่ยจะมีเงื่อนไขอยู่ถ้าอยู่คนเดียวจะได้เท่านี้นะแต่ถ้าว่าผู้ตายเนี่ยมีลูกสาวมากกว่าหนึ่งคนนะก็จะได้อีกส่วนหนึ่งครับที่จะไม่ใช่หนึ่งส่วนสองอ่ามันก็จะลดน้อยลงไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับในตรงนี้เนี่ยนางมีคนเดียวนางมีคนเดียวนางจึงได้ไป นะเป็นครึ่งหนึ่งครับครึ่งหนึ่งของกองมรดกก็คือหนึ่งส่วนสองนะลินวาฮิดะตีเพราะว่านางเนี่ยมีคนเดียวฟาลาฮาฟาลินบินตีดังนั้นสำหรับนางแล้วเนี่ยนางก็ได้ไปอิสนาอัชรนางก็ได้ไปสิบสอง สิบสองจากเท่าไหร่ครับสิบสองกองจากทั้งหมดเนี่ยเป็นมินอัรบะวะอิชรีนก็คือจากยี่สิบสี่กองครับจากมรดกทั้งหมดยี่สิบสี่กองอ๋อกอบโกยไปเลยสิบสองกองได้เยอะมากนะเป็น นับว่าเป็นครึ่งหนึ่งของกองมรดกทั้งหมดเลยนะครับ ลูกสาวก็ได้ไปเลยนะครับเยอะกว่าใครเลย ต่อมาบินตุลอิบนีมาดูหลานสาวกันบ้าง นะบินตุลอิบนีฟารดูฮาอัสซูดุส บินตุลอิบนี ลูกสาวของลูกชายก็ตกเป็นศักดิ์หลานสาวของผู้ที่ตายนั่นเอง หลานสาวของผู้ที่ตายนะครับที่เป็นมาจากด้านของลูกชายของผู้ที่ตายเนี่ยฟารดูฮา ส่วนได้ฟัรดูของนาง เป็นอัสซูดุสก็คือเป็นหนึ่งส่วนหก หมาอัลบินตี นะพร้อมกับลูกสาวของผู้ที่ตายนะครับ นะเพราะว่านะในเงื่อนไขของหลานสาวเนี่ย นะรายละเอียดก็ไป อีกทีหนึ่งนะครับในเล่มถัดไปอันนี้ก็จะบอกโดยคร่าวๆก่อนนะครับก็คือลูกหลานสาวเนี่ยนะครับตำแหน่งหลานสาวเนี่ยถ้าหากว่านางอยู่คนเดียวนะครับนางไม่มีนะในกองมรดกไม่มีลูกสาวด้วยและนางก็อยู่คนเดียวด้วยนางก็เอาไปหนึ่งส่วนสองนะครับ แต่ว่าถ้าในกองมรดกเนี่ยนางอยู่คนเดียวแล้วก็ในกองมรดกเนี่ยก็ยังมีลูกสาวนะครับยังมีลูกสาวของผู้ที่ตายเนี่ยนางก็ได้ไปหนึ่งส่วนหกนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยนางได้ไปหนึ่งส่วนหกเพราะว่าในกองมรดกเนี่ยมีลูกสาวของผู้ที่ตายอยู่ด้วยฟะลาฮาดังนั้นนางจึงได้ไปอัรบะอะห์นะครับฟะลาฮาอัรบะอะตุนมินอัรบะวะอิชรีนนางได้ไปสี่กองจากทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสี่กองก็คือจากอัลซอนมัสอะละห์นะครับ นางก็เอาไปสี่กอง นะต่อมาคนสุดท้ายครับ ตอนนี้เนี่ยเหลืออีกกี่กองครับก็ก็คือเหลืออีกหนึ่งกองนั่นเองไปทั้งหมดสิบเก้ากองละแบ่ง ไปทั้งหมดเท่าไหร่ละ ยี่สิบสามไปทั้งหมดยี่สิบสามกองนะครับจากทั้งหมดเนี่ยเอามรดกมาแบ่งเป็นยี่สิบสี่กองเท่าเท่ากันนะครับเป็นยี่สิบสองเป็นยี่สิบสี่กองเท่าเท่ากันอาจจะเป็นกองละสิบล้านนะมรดกเยอะมากนะเป็นมหาเศรษฐีหรืออาจจะจนมาหน่อยอ่ะเป็นกองละ กองละ หนึ่งหมื่น บาทนะกองละ หนึ่งหมื่น บาทเป็นยี่สิบสี่กองก็เท่าไหร่ สองแสนสี่ นะ สองแสนสี่ ก็นะครับแบ่งเป็นกองเท่าๆกัน ก็เอาไปตามจำนวนกองที่แบ่งได้จากอัลซอนมัสอะละห์นั่นนะครับ ตอนนี้เหลืออีกกี่กองเหลืออีกหนึ่งกองเหลืออีกหนึ่งกองสุดท้าย ก็ผู้โชคดีนั่นก็คืออัลอุคตุชชะกีก็ตัวคือพี่สาวน้องสาวแท้ๆเนี่ยของผู้ที่ตาย นะซีบูฮาส่วนที่ได้ของนาง ก็คืออันอัศบะตุนางได้ส่วนที่เหลือนะเป็นอัศบะมาอันกอยรีนะครับอัศบะมาอันกอยรีเพราะว่าอะไรอธิบายไปแล้วบิวูจูดินบินติ นะเพราะว่ามีอะไรครับมีลูกสาวนั่นเอง มีลูกสาวของผู้ที่ตายนะ นะก็คือแค่มีลูกสาวแล้วเนี่ยนะครับแค่มีลูกสาวแล้วเนี่ยนางก็ได้เป็นอัศบะมาอันกอยรีไปแล้วครับถึงถ้าไม่มีลูกสาวและมีลูกสาวของลูกชายนะครับลูกสาวของลูกชายนางก็ได้เหมือนกันนางก็เป็นอัศบะมาอันกอยรีนะครับก็มีคนใดคนหนึ่งจากลูกสาวนะหรือว่าหลานสาวเนี่ยนางก็จากที่นางเนี่ยจะได้รับฟัรดูนางก็กลายเป็นได้รับอัศบะมาอันกอยรีไป นะครับ ฟะละฮาดังนั้นสำหรับนางแล้วเนี่ยอัลบากี นะก็ได้ส่วนที่เหลือส่วนที่เหลือจากอัศรมัสอะละห์นั่นก็คือวาฮิดุน ก็คือหนึ่งกองนะครับได้ไปหนึ่งกองจากอัศรมัสอะละห์ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสี่กองด้วยกัน นะเอาไปแค่นิดเดียวนะ ก็ยังดีนะครับยังดีกว่าไม่ได้เลยนะครับ วันมัสอะละตุ นะและมัสอะละห์ มัสอะละห์เนี่ยเป็นมินอัรบะอะตินวะอิชรีนนะมัสอะละห์มามัสอะละห์ก็คืออัศรมัสอะละห์นะครับก็เป็นยี่สิบสี่ นะอัศรมัสอะละห์คือยี่สิบสี่นั่นเอง ลีอิจติมาอินนาวไอนีเพราะว่ารวมกันของสอง ชนิดนะของสองชนิดจากบรรดาสัดส่วนทั้งหมดเนี่ย วะฮูมาก็คืออะไรอัสซูมุนวัสซูดุสก็คือหนึ่งส่วนแปดกับหนึ่งส่วนหกนั่นเองนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราหาตะวาฟุกมาจากเลขหนึ่งส่วนแปดกับเลขหนึ่งส่วนหกนั่นเองนะครับ อ่าหลังจากนี้นะก็ เหลืออีกสัปดาห์หนึ่งนะครับเพราะว่าวิชาฟารอเอสเนี่ย จะเป็นการสอบในตารางนะครับเดี๋ยวให้ครูมะห์มูดเนี่ยจัดตารางสอบให้อีกทีว่าจะตรงกับวันไหนดังนั้นเราก็จะเหลือเวลาเรียนเนี่ยอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับอีกหนึ่งสัปดาห์ ลองดูว่าจะจบกันไว้เท่านี้หรือว่าจะต่ออีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ลองนำเสนอกันมาก็ได้ครับว่า จะต่ออีกหน่อยหนึ่งหรือว่า จะเตรียมตัวสอบนะครับให้เป็นเท่านี้ไปแล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มกันอีกทีในเทอมหน้า นะ วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครมีอะไรสงสัยตรงไหนเนี่ยนะครับใครมีอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามกันมาได้เลยนะครับเพราะว่ามันก็อาจจะ ยากหน่อยนะครับมันอาจจะยากหน่อยสำหรับบางคนสำหรับบางคนก็อาจจะง่ายหน่อยนะครับ อาจจะเป็นคนที่ชอบคำนวณเป็นคนที่ชอบคำนวณแล้วก็เป็นคนที่ เห็นตัวเลขแล้วก็มองออกเลยนะครับว่ามันเป็นในลักษณะแบบไหนทางไหนทางไหนนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับสามารถสอบถามกันมาได้เลยนะครับสอบถามกันมาได้อย่าปล่อยให้ความสงสัยมันอยู่กับเราไปเรื่อยๆนะครับสอบถามกันมาได้เลย วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันวะบิลลาฮิตอฟิกวัล Al-hidayah วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์